สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องก็รอบเช้านะครับของเรามาอีกแล้วนะพี่นะ สำหรับรอบเช้าวันนี้บอกเลยว่าเนี่ยนะจัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยพี่เนี่ยนะ เต็มถาดนะครับ ถึงกับล้นนะครับ บอกเลยว่าปิดฝาไม่สนิทเลยพี่ เห็นไหม เห็นรอยแลบๆไหม <laughs> นะครับ บอกเลยว่าจัดให้แบบว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยพี่นะ เข้ามารับชมไปพร้อมกัน ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจ ฝากกดติดตามเอาไว้เป็นกำลังใจกันด้วยพี่นะ สำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วพี่ ก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยพี่ แนวในยามเช้าๆของเราบอกเลยว่ามันแน่นอน จี๊ดจ๊าดสะใจแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวผมเปิดพระอบเลยแล้วกันนะครับ เปิดพระอบเลยแล้วกันพี่นะครับ รายการแรกของเราวันนี้เอาแบบว่าเร้าใจหน่อยนะครับ เอาแบบเร้าใจหน่อยนะพี่นะ สำหรับรายการแรก รายการแรกเอาอะไรดีพี่ เนี่ยเอาเหรียญได้ไหมพี่ เนี่ยครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ โอ้โหพี่เอ้ยนะครับ ส่องมาปุ๊บฝ้าเลย ช่วงเช้าอากาศจะชื้นๆนี่พี่นะ กล้องจะฝ้านิดหน่อยนะครับ กล้องจะฝ้านิดหน่อยนะครับ มาลองรับชมดู เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ โอ้ยแท้ดูง่ายเนี่ยครับนะ นี่ basic เลยนะครับ basic พระเหรียญเลยพี่นะ พระแท้ดูง่ายนะครับ หลวงพ่อเชื้อ แนวด้านหลังอ่ะปีอะไรพี่นะ รุ่นสุริยะ พี่รุ่นอะไรอ่ะพี่ แนวรุ่นสุริยะ เอาสัก 400 บาทได้ไหม แนว 400 บาทได้ไหมพี่นะ หลวงพ่อเชื้อชัยนาทนะ แนวพระชัยนาท 400 บาทนี่ผมว่าราคาแบบว่าเป็นกันเองนะ แนวราคาเบาๆเขย่าใจรอบเช้า 400 บาทนะครับ รอบเช้าๆนี่พี่นะเอาไป 400 แบ่งปันนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับ เป็นพิมพ์สองหน้า หลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาครับพี่นะครับ ร่องรอยการหล่อโบราณธรรมชาติชัดเจนในพี่นะ ธรรมชาติชัดเจนครับพี่นะ หลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับ ดูดิ นี่พี่ดูธรรมชาติได้เลยพี่ เหรียญหล่อแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เหรียญหล่อแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ราคาเบาๆแบบนี้เอาไป 400 บาทนะครับ โอ้โห เหรียญหล่อปู่อิ่ม 400 พี่ หาที่ไหนไม่ได้นะครับ ราคานี้ อุปคุตนะครับ องค์นี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอุปคุตนี้พี่นะหล่อโบราณนะครับ หล่อแบบกระชากใจเหลือเกินเนี่ยนะ ร่องรอยการหล่อโบราณ ธรรมชาติอย่างชัดเจนนะครับ ธรรมชาติอย่างชัดเจนครับพี่นะ ร่องรอยการหล่อโบราณ คราบน้ำทอง คราบความเก่าครับพี่นะ ร่องรอยตะไบ ร่องรอยตะไบที่กลืนลงไปในเนื้อพระนะครับนะ ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหม ร่องรอยตะไบที่กลืนลงไปในเนื้อพระ องค์นี้ผมเอา 600นะพี่นะ อุปคุต 600 บาทนะครับ ยามเช้าๆของเราเนี่ยครับ 600 บาท ไปต่อเลยพี่ เนี่ยครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงคลุกรักนะครับ น่าจะมองอย่างชัดเจนนะครับ พี่ๆน่าจะมองออกอย่างชัดเจนครับพี่ เนี่ยครับ เนื้อผงคลุกรักครับพี่ เนี่ยครับ เป็นพิมพ์ปั้นนะ ปั้นได้สวยสดงดงามมากเนี่ยครับ ปั้นได้สวยสดงดงามมากครับพี่ สำหรับปั้นองค์นี้ แบบนี้ไม่เอาไม่ได้ในพี่นะ เฮ้ย ไม่จัดไม่ได้ครับพี่นะครับ ในราคา 400 บาทนะครับ พิมพ์ปั้นเบาๆแบบเร้าใจเนี่ยครับ เบาๆแบบเร้าใจครับพี่ เนี่ยครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ สำหรับห้าเหลี่ยมหลวงปู่ดู่วัดสะแกครับพี่ นะครับนะ โอ้โห เนื้อสวยมากนะ เนื้อสวยธรรมชาติเดิมนะครับ เนื้อสวยธรรมชาติเดิมครับพี่นะครับ หลวงปู่ดู่วัดสะแกครับพี่นะ เป็นพระพรหมนะครับ เป็นพระพรหมหลังยันต์ โอ้โห ฝังตะกรุดจาน แล้วก็มีรอยจีวรนะครับรอยจีวรและประทับหมึกออกม่วงด้วยพี่นะครับนะหมึกออกม่วงด้วยโอ้ยพระสวยนะนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพี่พระสวยนะพระสวยเดิมธรรมชาติแบบนี้เอาไป600 บาทนะครับ600 บาทพระสังกระจายเชียงแสนนะครับนะหลายๆท่านได้กล่าวไว้นะครับพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ของเชียงแสนถ้าพี่ๆไม่เชื่อลองค้นหาใน Google ดูได้นะครับนะถ้าพี่ๆไม่เชื่อ ลองค้นหาใน Google ดูได้ครับพี่ นี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมพี่ๆลองดูเนื้อดินะครับโอ้เนื้อสวยจริงน้ำเนื้อสวยจริงเก่าจริงในวินาราคาบโลหะไหมคราบโลหะเขาจะเป็นเนื้อทองผสมนะครับจะเป็นเนื้อทองผสมจะไม่ใช่ทองเหลืองพี่นะครับนะทองผสมก็คือว่าประปนกันไปครับพี่นะครับด้านล่างช่อและตะไบเดิม นะครับด้านล่างช่อและตะไบเดิมอันนี้พระสวย ต้องขอยอมรับเลยว่าพระสังกัจจายเชียงแสนองค์นี้สวยมากเอา700 บาท700 บาทนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านโอ้โหนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่นะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาจัดจ้านในย่านนี้นะครับพี่ลองดูนะนะว่าจะเป็นเม็ดมวลสารคราบความเก่านะพี่นะผิวพรรณเนื้อว่านที่แห้ง นะครับผิวพรรณเนื้อว่านที่แห้งแล้วก็แห้งจริงนะนะครับนะแห้งจริงไม่ได้มันเล่นนะไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไรแห้งแบบล้อเล่นนะครับนะแห้งจริงจังเลยพี่นะครับสวยนะ น่าจะเป็นว่าน97พี่รูเสียบเดิมเลยเนี่ย เอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับพระสวยๆแบบนี้จริงๆแล้วไม่ควรพลาดนะครับอันนี้เป็นพระเนื้อดินครับพี่ สำหรับพระเนื้อดินองค์นี้นะครับคล้ายๆพระพิมพ์เขาเรียกของกำแพงเพชรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องว้าวุ่นอีกแล้วนะครับว้าวุ่นในการหาที่นะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่ว้าวุ่นในการหาที่นะครับเป็นพระเนื้อดิน สวย นะครับสวยและคราบธรรมชาติเดิมนะนะครับสวยคราบธรรมชาติเดิมครับพี่นะครับร่องรอยคราบความเก่านะครับ สำหรับองค์นี้นะครับนะดูดิอันนี้พระผิวพรรณธรรมชาตินะเอาไป300นะครับพระเนื้อดินผมว่าพี่ๆต้องรู้ที่กันบ้างแหละนะครับผมว่าพี่ๆต้องรู้ที่กันบ้างแหละนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อออกโซนนวะนี่พี่นะบัวรอบเนื้อสวยมากผิวยังแดงๆอยู่เลยพี่เนื้อนวะนะเนื้อนวะนะครับดูเนื้อนวะดิ เนี่ยดูหน้าตาพี่ไม่ใช่พระถอดพระถอดจะบวมบวมเบอร์เบอร์นะครับพระถอดจะบวมบวมเบอร์เบอร์พี่นะครับน่าจะเป็นหลวงปู่ทวดบัวรอบของอาจารย์นองนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นของอาจารย์นองแน่นอนพี่เนื้อนวะด้วยนะครับไม่ใช่ผิวพรรณธรรมดานะพี่นั้นเนื้อนวะพี่ร่องรอยการตกแต่งนะครับฐานร่องรอยการตกแต่งที่ฐานโอ้นี่พระองค์นี้สวยมาก นะครับจริงๆเลยไม่อยากให้พลาดนะครับสำหรับองค์นี้นะจริงๆเลยไม่อยากให้พลาดครับพี่เอาไป 1,500 บาทนะครับเนื้อนวะพี่ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาผมไม่เอาไม่ถึงหรอกอันนี้เนื้อนวะเราพระสวยมากนะครับดูก้นลายเซ็นเนี่ย นี่ดูผิวไฟในร่องเนี่ย นี่ดูลายเซ็นท่านนะครับนะบอกเลยว่าเดิมจริงนะครับเดิมจริงรอยแต่งรอยตบรอยแต่งเนี้ยนี่คือธรรมชาติจริงๆพี่นะครับนะแบบบิดพลิ้วไม่ได้เอาไป 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทเดี๋ยวพี่นะครับอุปคุตเดี๋ยวพี่อันนี้ออกเนื้อแดงนะพี่นะถือบัวเนื้อแดงอันนี้ต้องใช้คำว่าธรรมชาติเขาเดิมพี่ผิวพรรณเดิมๆนะพี่นะร่องรอยในการใช้นะครับธรรมชาติคือธรรมชาตินี่คือคราบเหือนะที่เกาะติดอยู่ในพื้นผิวพระแนวนะที่เกาะติดอยู่ในพื้นผิวพระพี่ เนี่ยดูเนื้ออุปคุตดิ จริงๆก็เลยถ้าเนื้อแบบนี้นะพี่นะเจอผมต้องจัดอ่ะเจอผมนี่อดใจไม่ไหวเลยพี่แนวพระดูง่ายแนวพระดูง่ายสบายตาเผื่อพี่ๆได้อยากได้ไว้ใช้นะพี่นะเผื่อพวกพี่ๆอยากได้ไว้ใช้พุทธคุณเอา700 บาท700 บาทนะครับมีกิ่งนะเห็นไหมเนี่ยดูร่องรอยการอุด พระปฏิเสธไม่ได้พี่หน้าพระฟ้องนี่ครับมันจะมาของเล่นทั่วไปแน่นอนแนวกล้าการันตีได้เลยแนวอันนี้จะเป็นเหรียญพระพรหม แนวเหรียญพระพรหมครับพี่นะบล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่มีเม็ดผดนะบล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่มีเม็ดผด และเม็ดผดนี้เขาเดิมธรรมชาติเห็นไหมพี่ นะพี่ลองดูเม็ดผดนะไม่ว่าจะเป็นอาสนะที่นั่งแนวนะลวดลายต่างๆนะครับในองค์พระชัดเจนและเป็นธรรมชาติครับพี่นะพระพรหมสีหน้าเหรียญรูปไข่แนวเหรียญรูปไข่ เอา700 บาทแนวพระพรหมขอ700 บาทนี่ก็ไม่ได้รุนแรงแนวไม่ได้เอารุนแรงพี่นะเป็นราคาที่แบ่งปันกันไป700 บาทนะครับ700 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะวัดลังสีเหรอพี่เนี่ยพระวัดลังสีป่ะดูเนื้อเดี๋ยว เนื้อแบบนี้ที่ไหนก็ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเนื้อแบบนี้นะที่ไหนก็ได้เนื้อสวยมากนะครับไม่ได้สวยธรรมดานะสวยมากครับพี่นะร่องรอยมวลสารคราบความเก่านะครับร่องรอยมวลสารและคราบความเก่า องค์นี้พระสวยๆแบบนี้เอา400พี่วัดรังสี400 บาทนะครับ400 บาทครับพี่นะเหรียญเก่าเราไม่ทราบที่นะครับนะเป็นพระอธิการโตนะครับนะพระอธิการโตพี่2482นะครับเหรียญ82ครับพี่เหรียญดูง่ายสบายตา นะครับเหรียญดูง่ายสบายตาก็มีนะเหรียญ2482นะครับด้านหลังมีตัวยันอยู่ตัวเดียวนะครับโดดเด่นเป็นธรรมชาติเลยนะครับนะบอกเลยว่าโดดเด่นเลยตัวยันหนึ่งตัวนะครับเอา900 บาทนะครับพระอธิการโตนะครับ900แล้วก็องค์นี้พี่นะเปิดโลกเนี่ยเปิดโลกยืนต่อกำแพงเพชรพี่เม็ดทองหลางป่ะใช่ไหมที่เขาเรียกกันนะ นะครับกูพิกุลเนี่ยไม่ใช่กูพิกุลนี่เดิมมากนะผิวพรรณก็จะแห้งๆและมีความเก่าเนี่ยผิวพรรณก็จะแห้งและมีความเก่าโอ้นี่เนื้อสวยมาก นะครับเนื้อสวยมาก400 บาทนะครับ400 บาทครับพี่แล้วพระสังฆจายเนี่ยพระสังฆจายฐานเป็นพระกิ่งครับพี่นะพระแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆในพี่นะเป็นพระที่เก่าเก็บจริงๆนะครับต้องใช้คำว่าเป็นพระที่เก่าเก็บจริงๆพี่เนื้อสวยมากนะครับสังฆจายเนื้อแบบนี้ที่ไหนก็ได้นะจริงๆเลยเนื้อแบบนี้นะที่ไหนก็ได้ครับพี่พระชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยพระชัดเจนอยู่แล้วพี่ที่ไหนก็ได้ดูเนื้อโอ้โหเนื้อโหดมากนะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่เนื้อโหดมากนะครับพระสังฆจาย900 บาท เอาราคาเบาๆพี่แบบสามารถปิดกันได้900 บาทสุดคุ้มนะครับกล้าการันตีเลยว่าสุดคุ้มนะครับ900 บาทนะครับ เลี่ยมเงิน องค์นี้นะพี่นะเป็นหลวงพ่อปานขี่คุดครับพี่นะครับอาจจะเป็นคุดปีกแข็งคุดโบราณนะครับนะอาจจะเป็นคุดปีกแข็งและคุดโบราณครับพี่นะเลี่ยมเงินไว้โอ้เลี่ยมเงินไว้โดดเด่นเป็นธรรมชาติเลยพี่ดูดิดูการเลี่ยมเงินดิอลังการงานสร้างนะครับการเลี่ยมเงินอลังการงานสร้างและเลี่ยมเงินแบบหนาในพี่นะนับค่าเลี่ยมหลักพัน นะครับค่าเลี่ยมหลักพันวันนี้โปรโมชั่นให้นะครับนะสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องยามเช้านี่พี่นะจิบกาแฟเบาๆของเรา เอาไป 900 บาทนะครับเลขมงคลเลยพี่ขายปีก่อนได้ก่อนนะครับนะขายปีก่อนได้ก่อนพี่หลวงพ่อปาน 900 บาทนะครับราคานี้นะครับนะยั่วหัวใจเหลือเกินนะครับยั่วหัวใจเหลือเกินเลยพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับจะเป็นเขาเรียกอะไรหลวงพ่อเพี้ยนในพี่นะครับเจริญอายุ 79 ปี สามกษัตริย์ครับพี่นะรอยจานด้านข้างดูนี่ โอ้โหอันนี้นี่ชัดเจนเลยนะครับนะถ้ารอยจานแบบนี้คือชัดเจนเลยพี่ น่าเก็บน่าใช้นะมีร่องรอยในการจานชัดเจนและเป็นธรรมชาตินะครับด้านหลังจะเป็นเสือครับพี่นะครับเขียนไว้ว่านะครับมหาอำนาจ มหาบารมีครับพี่นะครับสามกษัตริย์แบบนี้นะครับต้องจัดไม่จัดไม่ได้เอา500 บาทครับพี่นะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินรอยจานเดิมหลังเดิมๆ500 บาทนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนพี่นาไป500แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระสวยนะพี่นานะครับขุสะอยู่ในกรอบเดิมๆเลยพี่แกะมาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันแบบใกล้ชิดนะครับแกะมาให้พวกพี่ๆรับชมกันแบบใกล้ชิดครับพี่นะครับนะเนื่องด้วยจากความเก่าความแห้งนะครับของเนื้อพระองค์นี้ เนื้อสวยโดดเด่นและเป็นธรรมชาตินะพี่นะนะครับขุสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเอา400 บาทนะครับขุสะราคา400ไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วพี่ไปกันต่อพี่นะครับเอาองค์ต่อไป องค์ต่อไปนี้พี่นะเป็นพระสังฆจายครับพี่เนี่ยพระสังฆจายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับพี่คาบทองด้านบนเดิมๆเนี่ยคาบทองด้านบนเดิมๆครับพี่เนี่ยวัดประดู่ชิมพีเนี่ยหลวงปู่โต๊ะอุ้ยคาบแป้งนวลๆเลยพี่เอ้ยนะครับ500 บาทนะครับน่าจะได้นะนะครับสังฆจายหลวงปู่โต๊ะ500 บาท500 บาทนะพี่นะแล้วก็เหรียญสำหรับเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เป็นธรรมชาติและไม่เหมือนใครนะครับเป็นเหรียญของ อกเราพระวิหารนะพี่นะพระพุทธชินราชเอา400 บาทได้ไหมเหรียญห่วงเชื่อมเนี่ย400 บาทน่าจะได้นะครับบางบางเบาๆเลยพี่400ในพี่นะชินราช ชินราช400แล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยเป็นพระปิตาเนื้อตะกั่วหลังยัน พระแท้ดูง่ายเนี่ยพระแท้ดูง่ายพี่นะเนื้อตะกั่วหลังยันเอา400 400 บาทนะครับ ไปต่อครับพี่เนี่ยองค์ต่อไปครับพี่เนี่ยองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อ เนี่ยเป็นเหรียญหล่อครับพี่เนี่ยซึ่งเหรียญหล่อเหรียญนี้เขาใช้ชื่อว่าอะไรอ่ะนะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่นะเขาใช้ชื่อว่าอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าเหรียญหล่อแล้วกันนะพี่นะเหรียญหล่อเทพประธานหรือเหรียญหล่ออะไรก็ได้พี่ ซึ่งเป็นหล่อโบราณเก่า เนี่ยซึ่งเป็นหล่อโบราณเก่าและเก่ามากเนี่ยไม่ได้เก่าธรรมดานะเก่าเก่าพี่400เนี่ย400เหรียญหล่อประมาณ2-4กว่านะไม่มั่นใจว่าใช่เจ้าคุณศรีสนหรือเปล่านะครับไอเราก็ไม่เคยกล้าพูดเนาะองค์ต่อไปครับพี่นะองค์นี้เลย เป็นพระปางมารวิชัยครับพี่เป็นพระเนื้อชินนะครับเนื้อชินที่สวยมาก เห็นไหมนะพี่ๆลองดูเนื้อชินนะเป็นพระเนื้อชินที่มีความเก่าความแห้งและเนื้อสวยมาก ด้านหลังครับพี่หลังลายผ้าบางๆเลยพี่พระแท้ดูง่ายเนี่ยครับต้องใช้คำนี้อยู่แล้วล่ะพี่เอ้ยนะพระแท้ดูง่าย ซึ่งพี่ๆจะเอาไว้ใช้พุทธคุณหรือเปล่า หรืออยากได้ไว้ศึกษาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับนะใช้คำว่าเท่านั้นเองนะครับดูดิ เนี่ยอยู่ในเลี่ยมอันนี้เป็นเลี่ยมเก่านะพี่นะเลี่ยมที่เขาเจ้าของเดิมใช้อยู่เอาไป800บาทนะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าซุ้มนครโกษาครับพี่ฐานสูงเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับสนิมแดงแบบเป็นลายแมงมุมเลยนะครับนะโอ้โหแดงสวยแดงเดิมแดงธรรมชาติเนี่ยซุ้มนครโกษาราคา900 บาทผมบอกเลยว่าหาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับหาแบบนี้ไม่มีอยู่แล้วแล้วจะมานั่งนึกเสียดายว่าโอ้น่าจะปิดนะครับนะใครไวใครได้ผมบอกแล้วเนี่ยนะของเราไม่เหมือนที่ไหนและไม่มีที่ไหนเหมือนเลยพี่ใครไวใครได้เนี่ยนี่เป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้ว900 บาทนะครับซุ้มนครโกษาฐานสูง900แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อมุ้ยพี่รอพิมพ์หลวงพ่อปานนะพ่อมุ้ยดอนไร่ครับพี่นะเป็นพิมพ์ขี่นกนะเป็นพิมพ์ขี่นกซึ่งเป็นพระแท้นะ นะครับซึ่งเป็นพระแท้นะนี่ดูการอุดเนี่ย เห็นไหมดูการอุดเนี่ยแนวด้านหลังครับพี่แนวหลังจะเป็นร่องรอยในการปาด แนวด้านหลังจะเป็นร่องรอยในการปาดครับพี่องค์นี้เอาไป900 บาท นะครับพระแท้ๆนะเนี่ยแนวพระแท้นะพี่นะรับหลวงพ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรี900 บาทนะครับ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วพี่นะครับเป็นราคาที่บอกเลยว่าแนวนวาเสียวหัวใจครับพี่นะครับอุปคุตองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อพรหมสอนรอดหรือเปล่านะครับหลวงพ่อพรหมสอนรอดหรือเปล่าซึ่งจะเป็นพระสายอีสานนะพี่นะจะเป็นพระหล่อโบราณนะครับส่วนมากหลวงพ่อท่านจะออกนะครับส่วนมากหลวงพ่อท่านจะออกอันนี้จะเป็นอุปคุตหรือจะเป็นหลวงพ่อพรหมสอนรอดก็ว่ากันไปอีกทีนะครับนะก็ว่ากันไปอีกทีครับพี่นะครับเนื้อสวยมาก องค์นี้นะครับบางๆไปเลยบางๆแบบเบาๆเดี๋ยวไป700นะอุปคุต700 บาทนะครับเนื้อสวยแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับซึ่งเป็นพระสมเด็จหลังยัน นะครับซึ่งเป็นพระสมเด็จหลังยันนะพี่นะนับหลังยันแบบนี้ดูหลังยันเขาเนี่ยนับหลังเป็นยันน้ำเต้านะครับเอาอันนี้น่าค้นหานะจริงๆเลยเป็นพระที่น่าค้นหาพี่พระไม่เกอยู่แล้วนะพี่นะแต่พี่ๆต้องช่วยผมค้นหาที่เนี่ยแต่พี่ๆต้องช่วยผมค้นหาที่ราคาเบาๆแบบเร้าใจนะ400 บาทเนี่ยพระสมเด็จจะพี่อยู่หลังยันน้ำเต้า400 บาทนะครับแล้วก็องค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นองค์นี้เลยพี่ กีบบัวในพี่นะกีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ตัวยันตัวนี้ยังไงก็หลวงปู่บุญแบบ 100% นะครับดูเนื้อดิ พี่ลองมองดูเนื้อดินะครับยังไงก็หลวงปู่บุญแบบ 100% ครับพี่แล้วเนื้อสวยพิมพ์พระสวย นะครับเนื้อสวยพิมพ์พระสวยองค์นี้เอา700 บาทนะครับหลวงปู่บุญนะพี่700ปู่บุญ700แล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นพระปากน้ำนะครับพระปากน้ำพี่อันนี้เป็นปากน้ำเก่าพี่ดูเนื้อเนี่ย อันนี้เก่าแบบเขาเรียกอะไรเก่าแบบลั่นๆเลยดูเนื้อเนี่ย ปากน้ำรุ่นแรกส่วนมากจะไม่ค่อยสวยเนี่ยปากน้ำรุ่นแรกส่วนมากจะไม่ค่อยสวยพี่ เห็นไหม ส่วนมากจะไม่ค่อยสวยเนี่ยองค์นี้เอาไป900บาทนะครับนะโอ้โหปากน้ำพี่ราคานี้ไม่มีแล้วนะ900นะครับนะรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งนะครับพระปิตาครับพี่เนี่ยสำหรับองค์นี้จะเป็นพระปิตาแบบว่าเขาเรียกอะไรด้านหน้าจะมีการลงรักปิดทองไว้นะครับนะด้านหน้าจะมีร่องรอยการลงรักปิดทองไว้นะครับด้านหลังจะเป็นร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์นะครับด้านหลังจะเป็นร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์พระเขาสวยมาก400 บาทนะครับ400 บาทนะพี่นะพระสวย พระสวยไม่มีอีกแล้วพี่400 บาทนะครับโอ้ราคานี้เนี่ยด้านหลังเป็นร่องรอยลายนิ้วมือด้วยนะพี่นะจะไปหาที่ไหนได้จะไปหาที่ไหนนะองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรรูปภาพ นะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นหลวงพ่อโอภาสีนะครับนะอันนี้ขอบเงินนะอีกด้านหนึ่งจะเป็นหลวงพ่อกบครับพี่นะครับหลวงพ่อกบครับพี่ เนี่ย เอาไป700ในเวลารูปเอา700 บาท อันนี้คือเขาเรียกจับขอบเงินนะ700นะครับ700แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้จะเป็นพระเขาเรียกว่านางกำแพง นี่ดูเนื้อเนี่ย นะพี่ดูเนื้อชิ้นนี่บางเชียบเลยนะครับบางเชียบเลยพี่ โอ้บางมาก นะบางมากองค์นี้เอาไป400นะครับนางกำแพง400แนวนางกำแพง400แล้วก็พระสมเด็จครับพี่ สำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะพี่นะเป็นพิมพ์สังคติหูช้าง แนวพระสมเด็จพิมพ์สังคติหูช้างพี่นะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม นะเนื้อสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะเนื้อสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะ สวยมากครับพี่นะสวยด้วยธรรมชาตินะครับนะสวยด้วยธรรมชาติและสวยด้วยเนื้อหามวลสาร ด้านหลังบอกเลยว่าต้องจัดเจอแบบนี้นะไม่จัดไม่ได้นะ องค์นี้เอาไป900 บาท นะครับนะพิมพ์สังกติหูช้างพี่บางขุนพรหม900 บาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับเป็นรูปหล่อนะครับเป็นฐานเต่า องค์นี้จะเป็นพิมพ์แต่งเนี่ยนะมีร่องรอยในการตกแต่งตะไบรอบองค์เลยพี่ เนี่ยนะร่องรอยในการแต่งตะไบรอบองค์เนี่ยเนื้อกระแสโลหะเก่าเก่าแล้วมีคราบนะพี่นะคราบเดิมๆเลยพี่ร่องรอยตะไบใต้ฐานนะครับนะองค์นี้ต้องใช้คำว่าธรรมชาติเดิมๆแบบนี้ขอ900 บาทนะครับนะหลวงพ่อเขียนฐานเต่า900 บาทนะครับมา900 บาทนะพี่นะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้จะเป็นเขาเรียกว่า อะไรนะเนี่ยชุดเนี่ยเป็นของหลวงพ่อท่านคล้ายพี่เนี่ยเขาเขียนว่ารอ9ครับพี่เนี่ยนะอันนี้ปลุกเสกในรัชกาลที่9นะเนี่ยด้านล่างเขาเขียนว่ารอ9อันนี้ผิวรุ้งเลยนะ เนี่ยครับต้องใช้คำนี้เลยพี่ผิวรุ้งเลยนะ เนี่ยพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันครับพี่มี2เหรียญแท้ดูง่ายเนี่ยครับนะเหรียญแท้ดูง่ายนะพี่เนี่ยปลุกเสกนะครับนะในรัชกาลที่9นะครับดูด้านหลังเนี่ย เนี่ยพระเดิมคือเดิมจริงเนี่ยไม่มาติงนางๆหรอกพี่เนี่ยเดิมเดิมจริง คู่นี้นะนะครับนะคู่นี้นะสองเหรียญนะเอาไป300นะครับสองเหรียญ300 บาทนะครับเดี๋ยวใส่ซองไว้ให้ มาอย่างนี้ให้อย่างนี้เลยนะครับสองเหรียญเอาไป300ใครไวใครได้ นะครับใครไวใครได้ครับพี่นะปู่ฤาษีสายวัดสุทัศน์ครับพี่นะครับร่องรอยการเทหล่อโบราณเนี่ยพี่นะร่องรอยงานเทหล่อโบราณดูเนื้อเนี่ย นะครับเอา700 บาทพี่นะครับฤาษีวัดสุทัศน์หล่อโบราณ อีกหนึ่งองค์นะครับที่น่าสะสมนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับที่น่าสะสมครับพี่700 บาทนะครับฤาษีองค์เล็กครับพี่นะครับหล่อโบราณ700 700แล้วก็พระกิ่งสวนเต่า นะครับพระกิ่งสวนเต่าองค์นี้ต้องใช้คำว่าเป็นพระที่สวยทรงฟอร์มนะพี่นะสวยคมชัดลึกนะครับนะสวยคมชัดลึกครับพี่นะคงทองครับพี่ปี2500แนวร่องรอยคราบตะกันคราบเบ้านะครับนะร่องรอยคราบตะกันและคราบเบ้าโอ้นี่ใช้คำว่าพระเดิมครับพี่นะครับร่องรอยตกแต่งตะไบด้านล่างเนี่ยธรรมชาติแบบนี้พี่นะครับเอาไป900 บาท นะครับพระกิ่งสวนเต่าครับพี่นะครับหลวงพ่อเต๋คงทอง900 บาทนะครับโอ้ราคา900 บาทไม่ได้เจอบ่อยๆนะพี่นะนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อจ่ายนะครับหลวงพ่อจ่ายก็จะมีรอยจงรอยจานนะพี่นะและร่องรอยการแกะเป็นองค์หลวงพ่อเนี่ยนะและร่องรอยการแกะเป็นองค์หลวงพ่อ สำหรับการแกะเป็นองค์หลวงพ่อแบบนี้นะครับนะไม่ได้เจอบ่อยๆแน่นอนพี่นะครับเป็นพระแท้อยู่แล้วนะครับและเป็นหนังสอที่แกะออกมานะครับเก่าๆแห้งๆลาวๆลั่นๆเลยพี่เนี่ยนะเลี่ยมพลาสติกหนาวไว้อย่างดีนะครับนะเลี่ยมพลาสติกหนาวไว้อย่างดีเอาไป 1,200 บาท ไม่มีแล้วพี่นะครับนะ 1,200 บาทใครไวใครได้พี่เหมาะแก่การใช้พุทธคุณอย่างยิ่งนะครับ1,200 บาทนะครับอันนี้จะเป็นเทวรูปเพราะพี่นะครับเป็นเทวรูปขุดได้นะครับเนื้อสวยๆเนื้อเก่าๆพี่คราบดินเดิมนะครับคราบดินเดิมและเขาเรียกว่าอมในพี่นะครับเขาเรียกอมเขียวนะครับอมเขียวแบบ เขียวสะท้านเลยเขียวแบบสะท้านเลยพี่สวยมาก เนี่ยครับต้องใช้คำนี้เลยพี่สวยมากนี่พี่นะร่องรอยคราบความเก่าร่องรอยการหล่อโบราณเนี่ยพี่ เอา900บาทเนี่ยพี่นะนะครับเป็นเทวรูปขุดได้เอา900พี่เป็นพระขุดนะพระขุดเอา900แล้วก็องค์นี้พี่นะพระ กาญจนบุรีแน่นอนพี่ตรากัวสนิมแดงแนวนะตรากัวสนิมแดงเนื้อสวย นะสวยและเป็นธรรมชาตินะไม่ได้สวยธรรมดานะสวยและเป็นธรรมชาติ สำหรับองค์นี้ผมเอา900 บาท หลังลายผ้าพี่แนวหลังลายผ้า900 บาท นะครับโอ้โห สวยมากครับพี่เนี่ยด้านหลังเป็นหลังลายผ้าแนว900พี่นะครับก็จะเป็นพระเขาเรียกเป็นพระท่ากระดานนะพิมพ์คล้ายๆท่ากระดานฐานสูงพี่นะครับเอา900เนี่ยพระไม่เกลแล้วนะพี่นะจะเป็นที่ไหนเท่านั้นเองเนี่ยจะเป็นที่ไหนเท่านั้นเองพี่เนี่ยอันนี้จะเป็นหลวงพ่อถิตวัดป่าเลไล นะครับขุนแผนนั่งกุมารครับพี่นะครับสัญลักษณ์อยู่แล้วของหลวงพ่อถิตวัดป่าเลไล นะครับสายสุพรรณบุรีพี่เนี่ยนี่คือสัญลักษณ์ท่านเลย นะครับและนี่แท้ดูง่ายด้วยนะครับและองค์นี้แท้ดูง่ายด้วยนะครับเอา500 บาทนะครับนะ เบาๆนะเบาๆเอาไป500แนวนี้เป็นพระลีลาสำหรับพระลีลาองค์นี้นะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับพระลีลาหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วพี่มาพร้อมกับเลี่ยมเงิน นะครับมาพร้อมกับเลี่ยมเงินเลยพี่โดดเด่นเป็นธรรมชาติและไม่เหมือนใครนะพี่ลองดูเนื้อด้านหลังนะ พี่ดูความเก่าพี่ดูความแห้ง นะฮะพี่ลองดูความเก่าและดูความแห้งนะครับองค์นี้เอา900นับลีลาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว900 บาทเนี่ยลีลา900แล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยเป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัด นะครับอันนี้ต้องใช้คำว่าเก่าแบบแห้งๆเลยพี่รอยจานเดิมนะเอา400นะครับเอา400 บาทเนี่ยพระปิตาเนื้อเมฆพัด400แล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยองค์นี้จะเป็นวัดเกตนะครับนะเนื้อแก่มวลสารเนี่ยวัดเกตเนื้อแก่มวลสาร แก่มากเลยพี่ลองดูดินะครับนะหูมวลสารเป็นก้อนอย่างวัดระฆังเนื้อมวลสารเป็นก้อนอย่างกับวัดระฆังเลยพี่เดี๋ยวองค์นี้เอาไป800 บาท800 บาทเดี๋ยวพี่นะวัดเกตเนื้อสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะ เนื้อสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะเนี่ยวัดเกต800เนี่ยแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิก800 บาทนะครับ ไปกันต่อเลยพี่เอ้ยนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะเป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับรูปทรงหยดน้ำนะพี่นะนับของหลวงพ่อท่านใดเอ่ย เนี่ยพี่รูปทรงหยดน้ำเนี่ยนะครับเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นกีบบัวนะครับจะเป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่านะครับจะเป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่าขอ700 บาท นะครับองค์นี้นะขอ700เสือเดี๋ยวพี่นะอยู่ในกระเช้าเดิมๆเลยพี่สีผิวเป็นเทียนเลยนะครับสีผิวเป็นเทียนเลยพี่นะครับนะหูไม่จับจ้องก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วดูดิ เนี่ยดูเขาเลี่ยมมาดินะครับเลี่ยมรัดรูปมาเลยพี่เนี่ยอันนี้เขี้ยวแน่นอนนะครับเขี้ยวแน่นอนองค์นี้เอา เนี่ยเอาเท่าไหร่เดียวนะครับเขี้ยวพี่เอ้ยนะครับบาหลวงพ่อปานคลองด่านนะครับหลวงพ่อปานคลองด่านเขี้ยวแบบนี้เอา 1,500 บาทนะครับนะเขี้ยวเดิมๆพี่เนี่ยเมื่อเดิมๆเลยเป็นเทียนเลยนะครับเป็นเทียนที่เก่าคากรอบนะพี่นั้นที่เขาเรียกเก่าคากรอบ องค์นี้พี่นับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่นะครับครั้งที่1 2507นะครับครั้งที่1 2507ครับพี่นะครับปี07แล้วเป็นพระที่ต้องใช้คำว่าความนิยมนะครับนะ หลวงพ่อพรหมครับพี่แนวหลวงพ่อพรหมองค์นี้สุดๆเลยพี่นะครับนะอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหรือเปล่าแนวองค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหรือเปล่าพี่ครั้งที่1เนี่ยปี2500ปี2507เนี่ยเอาไป700 บาทเนี่ย700 บาทแล้วก็นี่เลยพี่พระองค์นี้ พระองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่านะแนวนะพระกูวัดเรียบป่ะ เนี่ยองค์นี้พี่นะใช่วัดเรียบไหม พระสวยมาก นะครับพระสวยมากเอา400นะครับ400 บาทนะครับ อันนี้พระปิตาสายใต้นะครับพระปิตาสายใต้ นะครับสายใต้กว่านี้ไม่มีแล้วนะนะครับพี่นะจะเป็นเนื้อเงินยวงนะครับเป็นเนื้อเงินยวงดูแบบว่าเขาจะดูเดิมๆนะพี่นะต้อง ผู้ที่เคยสัมผัสเนาะนะครับเดิมๆเลยพี่นะครับเนื้อเงินยวงแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆเนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆไป1,300 1,300 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับปู่ยิ้มวันนี้เป็นพิมพ์อุ้มทองเนื้อสวยเนื้อขาวเนื้อแกร่งเนื้อแห้งแบบราวด้านเนี่ยนะเนื้อใสเนื้อแกร่งเนื้อแห้งแบบราวด้านและด้านหลังนี่อย่างกระพงปวกเห็นไหมเป็นรูเข็ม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  องค์นี้นะครับองค์นี้เอาไป600 บาทนะครับนะองค์นี้นะพี่นะหลวงปู่ยิ้ม600 บาทเนี่ยวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ